สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดู ไอ้รถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าคันนี้เนี่ยพี่เขามา อะไรนะ
HM Mobula G
HM
Mobula G
Mobula G อ๋อ
มาโมใส่ดิสหลัง
โมใส่ดิสหลัง
ใส่ปั๊มบน
ใส่ปั๊มบนตัวไหนพี่
ใส่ปั๊มบน RCB
RCB
ปั๊มคู่
นี่นะ ช่างมาชี้นะอันไหน อ๋อคู่นี้
คู่นี้
นี่ช่างเรา คู่นี้คู่หน้าซ้ายขวาเลย นะครับอันนี้นะ อันนี้พี่เขามาใส่ปั๊ม ขวาแล้วก็ปั๊มซ้ายนะครับปั๊มหน้าแล้วก็ปั๊มหลังนะแล้วก็ตัดให้เป็นทรงแบบนี้นะครับ
แล้วเปลี่ยนสายด้วย
เปลี่ยนสายเบรกใช้ของโมลินนะครับผมเห็นนะเห็นเจ้าของรถนี่นะสุดหล่อนะครับผมรถสีแดง นะครับนี่นะ
แรงฤทธิ์
สีแดงแรงฤทธิ์นะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน เห็นนะ เห็นนะพามาดูด้านหลังกันคือด้านหลังเนี่ย
อันนี้พี่ก็ตายแล้ว
ของ ด้านหลังเนี่ยของพี่เขาจริงๆมันเป็น ยังไงอะ ของเดิมของพี่เขานะมันฝืดนะครับมันฝืดเนี่ยผมก็
แปลงมาแล้วแล้วฝืด
มาแปลงมาแล้วนะไปแปลงมาแล้วแต่มันฝืดนะครับ ก็เลย จานจนแดงอ่ะจานจนเป็นแดงเป็นสีส้มอ่ะนะก็เลยมาแปลง
ไหมมันไหม
มันจานไหม้ไปเลยนะ ไอ้นี่ก็มาแปลงใหม่นะพี่เขาเอา ยามาฮ่า
ใช้ของที่ร้านหมด
ก่อนหน้านี้พี่เขาเอายามาฮ่าอะไรมาแปลงนะพี่เล็กซี่
จะมาห้าเลซี่ไป
ยามาฮ่าเล็กซี่มาแปลงที่ร้านนะครับแล้วก็อันนี้พี่เขาเอารถไฟฟ้า มาแปลงนะ นี่นะก็ใช้เป็นชุด แบบที่ติดตั้งรถทั่วไปนะครับผมจะเป็นปั๊มเวฟ จานเวฟแบบนี้นะครับผมก็ใส่ไปตามนี้เลยนะ นี่นะก็จะแปลงไปประมาณนี้ นี่นะ ก่อนหน้านี้มันจะศูนย์มันจะไม่ได้นะไอ้ล้อมันจะ
สาย
สายจานมันจะสาย นะนี่ผมก็มากึง ผิวล้อใหม่นะกึง
ดึง spacer
spacer ใหม่ นะอันนี้ก็เป็นล้ออะไรนะพี่เนี่ย
ฮอนด้าสกูปปี้
ผม Honda Scoopy นี่นะล้อพี่เขาเป็นล้อ Honda Scoopy i นี่นะ ขอบ12นี่แหละนะครับผมนี่นะ นี่นะ
ลื่นๆเลย
ลื่นนะครับนี่นะ มันจะเป็นมอเตอร์เกียร์ก็จะเป็นของรถไฟฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะมันจะไม่ใช่ว่าจะเวลาเราหมุนไม่ใช่มันจะหมุนปิ้วไม่ใช่นะครับผมมันจะประมาณนี้นะ ฟังเสียงจานนี่นะ นี่นะ นี่นะ เสียงจานจะโล่งๆเลยก่อนหน้านี้พี่เขาบอกว่าถอยหลังไม่ได้เลย ถอยหลังฝืดเลย
ฝืดเลย
อ๋อ
แต่เดินหน้าได้
เดินหน้าได้ นี่นะ นี่นะเป็นรูปแบบเป็นอันนี้เป็นรูปแบบงานเฉยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากทำหรือว่าอยากจะแปลงยังไงก็ ลองทักถามมาก่อนนะครับบางทีไม่มีเวลาทำให้นี่นายช่างมาช่วยงาน นี่นะสุดยอดนี่คนตัดหน้ากากแล้วก็คนขันน็อตหลายจุดเลยนะนี่นะ นี่ นี่พี่เจ้าของรถ
โอเค
นี่ออกกล้องหน่อย
โอ้
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับผมขอบคุณครับผม สองคันแล้วครับผม
สองคันแล้วครับพี่
ไว้วางใจ
นี่นะ เห็นนะตรงแน่นอนนะเพราะว่าผม เอาไปกลึงใหม่นะผมเอาจับแกนล้อแล้วก็ กลึงนะเอาให้ตรงที่สุดนะครับเพราะว่าของเดิมมัน ใช้ไม่ได้เลยมันอยู่ท่านี้นะครับปั๊มนี่ปั๊มตัวเนี้ยมันจะดิ้นตุบตับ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 เลยนะ ผมก็กลึงใหม่ใส่ใหม่แล้วก็ตอนเนี้ยหมุนคันเร่งเข้าไปนะ นิ่งนิ่งเลยแบบว่าปั๊มนี่ไม่
ไม่มีสายไม่มีโยก
มีทรายไม่มีโยกเลยนะ หมุนตรงๆนิ่งๆเลยนะปั๊มจะอยู่นิ่งมาก นะครับ นะก็เป็นประมาณนี้นะครับผม นะก็โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ขอบคุณช่างมากครับขอบคุณช่างมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าของรถด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับรถไฟฟ้า ยี่ห้ออะไรนะพี่
เฮเซมโมบิล่าจี
HM Mobula G
ชื่อก็ลำบากแล้ว
นี่นะแต่ว่ารถพี่เขาเป็นนี่นะ
ไปเหลืองไปเหลือง
ป้ายเหลืองนะพี่น้องนี่เด้อป้ายเหลืองเด้อรถพี่เขาเป็นป้ายเหลืองนะครับ นี่นะรถป้ายเหลืองด้วยนะจดทะเบียนได้ด้วยนะครับ โอเคครับที่นี้ก็ไปแล้วนะครับ